สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าดวงนายกดวงอันตราย โหรฟองสนานย้อนคำทำนายดวงอุ้งอิง และดวงทักษิณ ย้อนฟังคำพูดของโหรฟองสนานเกี่ยวกับเรื่องราวของนายกอุ้งอิง ว่าเหตุการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ เป็นดวงและเป็นช่วงชะตาชีวิตที่ต้องฟันฝ่าไปให้ได้ โหรฟองสนานเคยทำนายไว้เกี่ยวกับดวงของอุ้งอิง และดวงของอดีตนายกทักษิณว่าจากนี้ไปจะต้องพบเจอและเตรียมตัวรับมือกับเรื่องอะไรบ้าง ย้อนคำทำนายโหรฟองสนานช่วงเวลาอันตรายสำหรับนายกอุ้งอิง คุณอุ้งอิงจะถูกกดดันมากขึ้นเรื่อยๆ และช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดคือช่วงระหว่าง สอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเธอนั้นอาจจะต้องจำใจออกจากตำแหน่ง แม้จะสามารถผ่านช่วงเวลาดังกล่าวไปได้ แต่ช่วงวันเกิด ปีนี้จนถึงวันเกิดปีหน้า คือ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ยังคงมีอุปสรรค เนื่องจากดาวศุกร์วงเล็บดาวประจำตัว เป็นดาวกาลี นอกจากนี้ยังมีปัญหาอื่นๆ เช่น ความขัดแย้งและการถูกเบียดเบียน ที่จะเข้ามาสร้างความรำคาญเป็นระยะระยะ พูดถึงช่วงเวลาที่ต้องระวังสำหรับคุณทักษิณ จะมีเรื่องร้ายเข้ามาแทรกในช่วงระหว่าง สิบสามถึงสิบเก้า พฤษภาคม หกแปด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม หกแปด ดวงชะตาของทักษิณถูกแบ่งออกเป็นสองซีกทำให้รู้สึกกังวลทั้งเรื่องของข้างหน้าและข้างหลัง จะมีเวลาเตรียมตัวอีกในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกแปด จนถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลังจากนั้นดวงชะตาจะแตกเป็นเวลา สอง ปีครึ่ง ตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คำทำนายซินแสเข่ง เพื่อไทยภูมิใจไทยยากไปต่อ ซินแสเข่งทำนายการเมืองหลังสงกรานต์ จากความไม่ลงรอยของพรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทยที่มีมาอย่างต่อเนื่อง และยิ่งช่วงหลังยิ่งปรากฏภาพชัดว่ามีความขัดแย้งกันจริง จนคนในสังคมเริ่มตั้งคำถามว่าทั้งสองพรรคจะจับมือร่วมรัฐบาลกันรอดหรือไม่ ล่าสุดทีมข่าวไปพูดคุยกับ อาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องหรือซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ทำนายดวงชะตาการเมืองว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีมะเสงธาตุไม้ เป็นปีแห่งอสรพิษร้าย ประกอบกับดวงเมืองที่ส่งผลกระทบในปีนี้ ซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง เกิดความแตกแยก ส่วนดวงของพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยนั้น ก็ไปด้วยกันยาก พรรคเพื่อไทยที่ขึ้นอยู่กับคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี และดวงชะตาของคุณอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เป็นดวงชะตาที่ขัดแย้งกัน โอกาสที่จะเดินร่วมทางกันค่อนข้างยากแต่ยังมีดวงของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมาแก้ปัญหาตรงนี้ได้เหมือนตัวประสาน ซินแสเข่งยังบอกอีกว่าขณะนี้มีตัวแปรสำคัญขึ้นมาของพรรคภูมิใจไทยก็คือนายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยลูกชายของเนวินชิดชอบที่อนาคตการเมืองไปได้ไกลและในพื้นดวงมีโอกาสได้ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคได้เช่นกัน ในขณะที่ดวงชะตาของอนุทินชาญวีรกูลกับนายชัยชนกมีความขัดแย้งกันก่อให้เกิดการเบียดเบียนทำให้เดือดเนื้อร้อนใจพูดจากันไม่รู้เรื่องไปด้วยกันยากโอกาสที่อนุทินจะมีปัญหาก็จะเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต้องจับตาว่านายอนุทินจะไปกับพรรคภูมิใจไทยต่อหรือไม่ คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหมอปลายแพรกระซิบทำนายดวงเมืองเศรษฐกิจโรคภัย ในบทความนี้เราจะมาเจาะลึกคำทำนายของหมอปลายแพรกระซิบเกี่ยวกับดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำถามดวงเมืองปีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เป็นอย่างไรหมอปลายตอบว่าแย่บอกตรงๆค่อนข้างแย่จะมีเหตุหลายๆอย่างเข้ามามีคนทะเลาะกันทำให้เศรษฐกิจนั้นรวนและพังมากๆคำถามถัดไป เศรษฐกิจพังเนี่ยอยากให้ช่วยขยายหน่อยว่าพังถึงพินาศเลยไหม หมอปลายตอบว่าเศรษฐกิจโลกพังก่อนแต่ถามว่าประเทศไทยเนี่ยมันพังอยู่แล้วช่วงหนึ่งแต่ว่าในช่วงนี้ที่เราจะเจอกันมากๆก็คือเดี๋ยวมันจะมีการต้องซื้ออะไรล็อตใหญ่ๆเพื่อบังคับคนให้ใช้ของพวกนี้ซึ่งปายน่ะยังไม่ทราบว่ามันคืออะไรแล้วก็เออทางรัฐบาลหรือทางผู้ใหญ่ก็จะกินจากตรงนี้แหละ ทำให้การเงินของประชาชนเนี่ยมีปัญหาอย่างหนึ่งภาษีเนี่ยขึ้นแน่นอนแล้วก็ค่าแรงก็จ่ายไม่ไหวธุรกิจก็เจ๊งเยอะคนก็ตกงานหนักพูดตรงๆนะ ยังไม่เห็นว่าจะมีฟื้นขึ้นตรงไหน คำถามถัดมา ที่พี่ปายพูดมาเนี่ยเปรียบเทียบ มันจะได้คล้ายเหมือนตอนวิกฤตต้มยำกุ้งอะไรน่ะดูน่ากลัวมาก หมอปลายตอบว่าคล้ายๆ คล้ายนะ แต่ก็แอบหนักกว่านิดนึงเพราะว่ามันจะผสมกับโรคระบาดด้วยซึ่งโรคระบาดน่ะ คำถามของพิธีกรก็ถามว่าเรื่องภัยพิบัติโรคระบาดล่ะหมอปลายตอบว่า ปายเคยพูดเรื่องเกี่ยวกับโรคโบราณอยู่นะ พูดไปแล้วปายเคยพูดเรื่องนี้แล้วน่ะตอนนี้เขาประกาศเรื่องของโรคหา มาแล้วน่ะ และทีนี้ปลายน่ะก็เคยพูดเรื่องของ เอช ไอ วี กลัวมันรวมกันแล้วมันน่ะมาอยู่แต่ในประเทศไทยใกล้ๆกับเราเนี่ย เยอะ มันก็เลยทำให้คนน่ะไม่กล้าออกจากบ้านหรือคนป่วยเยอะไม่มีเงินค่ารักษาอะไรพวกนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่วนเวียนกัน วนเวียนมา แล้วก็แต่จริงๆนะนโยบายของรัฐบาลน่ะก็มีแล้ว สามสิบบาทใช่ปะ รักษาทุกโรคอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยเหลือได้ แต่จริงๆแล้วถึงเวลาเนี่ยค่ะคนที่เป็นโรคอะไรหนักๆอ่ะ ค่าใช้จ่ายไม่ได้ cover ตรงนั้นก็จะมีเรื่องที่ทำให้ต้องออกมาประท้วงหรืออะไรกันอีกสะพรึงอาจารย์ลักษณ์ผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรคระบาดใหม่อุบัติเหตุการเมืองช็อก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่แปรปรวนกินเวลาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดาวหลายดวงเริ่มแปรปรวนและจะแปรปรวนทั่วโลกทั้งภัยธรรมชาติทั้งความแปรปรวนเรื่องของ อากาศภูมิอากาศและความแปรปรวนของจิตใจคนที่ใจบาปช้าฆ่าทำลายล้างกันในอดีตคนนั้นจะดังได้ต้องทำดีแต่ปัจจุบันคนที่ทำตัวเฉาๆหยาบๆคายๆก็ดังได้ความแปรปรวนของโลกจะส่งผลยาวไปจนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเกิดความแปรปรวนปั่นป่วนเซ็งซึมเศร้าเหงาหงอยไม่แน่ใจและเหี่ยวเฉาอยู่ครึ่งปีรู้แบบนี้แล้วต้องลุกขึ้นมาสู้ใครสู้ก่อนก็คว้าโอกาสได้ก่อนโหนฟันธงเปิดประเด็นเผ็ดร้อน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศรษฐกิจประเทศไทยจะโงหัวขึ้นหรือยัง ถ้าพูดถึงดวงเมืองและโลกนั้นมีลัคนาอยู่ในราศีเมษเหมือนกันฉะนั้นในเรือนการเงินการคลังมีดาวสองดวงโคจรอยู่คือดาวมฤตยูที่โคจรเข้ามาตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยาวไป เจ็ด ปีแปลว่าจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จะมีการเปลี่ยนแปลงของมาตรการทางการเงินการคลังทั่วโลกจะยกเครื่องกันใหม่หมดโฉมหน้าการเงินการคลังในโลกจะเปลี่ยนแปลงใหญ่ดาวอีกดวงที่มีบทบาทก็คือดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาในเรือนการเงินการคลังของดวงเมืองและดวงโลกตั้งแต่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะอยู่ยาว หนึ่ง ปีไปจนถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมหันตภัยอะไรต้องเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อรับมือ อังคารวิปริตสงครามคนบ้าดาวอังคาร ปกตินั้นจะพักมนเสิร์ช ไม่เกินเดือนหรือสองเดือนแต่ครั้งนี้ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงตุลาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอังคารโคจรวิปริตเดินหน้าถอยหลังยาวถึงเดือนพฤษภาคมหกแปด เหมือนจะมีศึกแต่เรานั้นไม่ได้ก่อศึกนะ ต่างแดนมาปล้นคนไทยแล้วก็มีการสู้รบหรือสงครามทั้งดวงเมืองและดวงโลก หนึ่ง ถ้าจะเกิดสงครามจะเกิดตั้งแต่เดือนกันยายนหกเจ็ดไปจนถึงเดือนมิถุนายนหกแปดมีชนวนจะเกิดเพราะดาวมันวิปริต สอง ถ้าเกิดจะเกิดเลยคือเครื่องบินตกใหญ่หรืออุบัติเหตุไฟไหม้และภัยทางธรรมชาติมันจะน่ากลัวไปจนถึงเดือนพฤษภาคมหกแปดประมาทไม่ได้เลย